บทที่ 266 ในฐานะศิษย์อา ใจของหลินเยเว่ก็อดไม่ได้ที่จะด่าตัวเองออกมาเบาๆโชคแบบนี้มันเหลือเชื่อเกินจะจินตนาการได้จนถึงตอนนี้เขาใช้พลังพิเศษในการมองทะลุหินหยกแทบจะไม่เคยพลาดเลยสักครั้งนอกจากหยกก้อนนั้นที่เถิงชงที่ราคาไม่เพิ่มที่เหลือล้วนแต่ราคาสูงขึ้นมหาศาลราวกับยิง100 ครั้งถูก100 ครั้ง คนดีย่อมได้รับผลดีหลินเยเว่จำต้องยกความโชคดีทั้งหมดของตัวเองให้กับสิ่งที่ว่างเปล่าและจับต้องไม่ได้นี้ไม่อย่างนั้นเขาไม่อาจหาเหตุผลมาอธิบายได้ ดูเหมือนว่า นี่ก็ไม่ใช่คำอธิบายที่ดีเท่าไหร่ หลินเยเว่รีบใช้พลังมองทะลุต่อไปเขาต้องการจะดูว่าหยกที่อยู่ข้างในนั้นมีขนาดใหญ่แค่ไหนจากการมองแวบแรกเมื่อครู่หยกที่อยู่ข้างในนั้นมีลักษณะที่ยอดเยี่ยมเกินไปจริงๆ ยิ่งมองทะลุเข้าไปเท่าไหร่หลินเยเว่ก็พบว่าสีเขียวยิ่งเข้มข้นขึ้นเท่านั้นความรู้สึกที่ได้รับหากใช้ศัพท์เทคนิคเฉพาะทางก็คือหยางหมายถึงสีสดสว่างเจิดจ้านอกจากคำนี้แล้วเขานึกคำอื่นมาอธิบายสีเขียวที่อยู่ตรงหน้าไม่ได้จริงๆมองทะลุเข้าไปได้อีก15 เซนติเมตรหลินเยเว่เคยส่องทะลุหยกทั้งก้อนมาก่อนแต่ตอนนี้เขาไม่กล้าที่จะมองขึ้นหรือมองลงเพราะเขามีพลังจิตเหลือไม่มากนักหากใช้หมดก็จะไม่มีทางรู้ว่าหยกก้อนนี้ยาวเท่าไหร่แต่เขาสัมผัสได้ว่าหยกก้อนนี้ไม่บางนักไม่เช่นนั้นสีเขียวคงจะไม่เป็นแบบนี้ในเวลานี้บริเวณขมับของหลินเยเว่เริ่มเกิดอาการปวดแปลบเหมือนโดนเข็มทิ่มแทงดวงตาทั้งสองข้างก็เริ่มปวดตึงศีรษะรู้สึกราวกับถูกอะไรบางอย่างรัดแน่นไว้ อดทนอีกนิดเดียว หลินเยเว่บอกกับตัวเองในใจ เมื่อมองทะลุต่อไปทุกๆ1 เซนติเมตรที่มองทะลุเข้าไปหลินเยเว่รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่าจากเดิม ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดแบบนี้นานแล้วหลินเย่กัดฟันและหัวเราะเบาๆมาทบทวนความรู้สึกนี้หน่อยเถอะหลินเยเว่พูดติดตลกกับตัวเอง มองทะลุลงไปอีก2 เซนติเมตรตอนนี้หลินเยเว่ส่องทะลุเข้าไปแล้ว19 เซนติเมตรแต่หยกก็ยังไม่สุดดูเหมือนจะไม่มีวันสุดสิ้นตอนนี้ขอบเขตการมองเห็นของหลินเยเว่เริ่มมืดลงช้าๆมีเพียงส่วนตรงกลางเท่านั้นที่ยังเห็นแสงอยู่ส่วนศีรษะของเขารู้สึกเหมือนกำลังจะระเบิดความเจ็บปวดทำให้เขาต้องกัดฟันแน่นเพื่อไม่ให้เผลอส่งเสียงร้องออกมา ไปต่อ หลินเยเว่สูดลมหายใจเข้าลึกเฮือกหนึ่งกลั้นหายใจแล้วส่องทะลุเข้าไปอีก2 เซนติเมตรอย่างแรง ในที่สุดความเจ็บปวดก็บังคับให้เขาต้องหยุดที่21 เซนติเมตรและเขาก็ยังไม่เห็นจุดสิ้นสุดของหยกอยู่ดี ภาพตรงหน้าหลินเยเว่ก็มืดลง เขาล้มลง การเป็นลมของหลินเยเว่ไม่ได้ดึงดูดความสนใจของคนอื่นเพราะเขาหันหลังให้พวกเขาทุกคนคิดว่าเขาคงนั่งเหนื่อยและลงไปพักผ่อนบนกองหินหยก 3 นาทีต่อมาในที่สุดก็มีคนเริ่มรู้สึกว่าผิดปกติเพราะ3 นาทีมานี้หลินเยเว่ไม่มีการเคลื่อนไหวเลยไม่เหมือนคนที่นอนพักอยู่บนกองหินหยกเลยสักนิดขณะที่คนคนนั้นกำลังจะเดินเข้าไปดูหลินเยเว่ก็ค่อยๆลุกขึ้นนั่งอย่างกระทันหันทำให้เขาตกใจแต่เมื่อเห็นว่าหลินเยเว่ไม่เป็นอะไรเขาก็สบายใจและกลับไปยังที่ของตัวเองหลินเยเว่ไม่รู้ว่าตัวเองหมดสติไปนานเท่าไหร่เมื่อตื่นขึ้นมาเขาก็ตกใจกับความบ้าคลั่งของตัวเองโชคดีที่ไม่มีใครอยู่รอบข้างหากมีคนสังเกตเห็นว่าเขาเป็นลมไปเขาจะอธิบายได้อย่างไร จะบอกว่าตัวเองมีอาการป่วยเรื้อรังที่ทำให้หมดสติไปเป็นพักๆหรือ ถึงแม้จะไม่ใช่ข้ออ้างที่ดีนักแต่ก็พอใช้ได้หลินเยเว่ค่อยๆลุกขึ้นนั่งศีรษะของเขายังคงปวดอยู่มากดวงตาก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการลืมขึ้นในเวลานี้เขาไม่ได้ทำท่าทางเจ็บปวดเพราะอาการปวดหัวแต่เขากลับอยากจะหัวเราะ อยากจะหัวเราะออกมาดังๆ วันนี้ในที่สุดเขาก็รู้แล้วว่าขีดจำกัดในการตรวจจับของตัวเองอยู่ที่เท่าไหร่ หลังจากนี้เมื่อใช้พลังพิเศษก็จะสามารถแบ่งสรรพลังจิตได้อย่างเหมาะสมและประเด็นที่สองคือเขาทายถูกอีกครั้งหยกที่อยู่ข้างในหินก้อนยักษ์ย้ายนี้ไม่เล็กอย่างแน่นอนมันใหญ่กว่าที่เขาเคยเห็นมาทั้งหมดแถมหยกที่อยู่ข้างในยังเป็นหยกเนื้อแก้วที่มีเนื้อแน่นมีความฉ่ำน้ำมากและมีสีเขียวหยางอย่างมากนี่คือการทายถูกครั้งใหญ่แน่นอนตอนนี้หลินเยเว่ยังไม่กล้าตัดสินว่ามูลค่าของหยกที่อยู่ข้างในนั้นมีราคาเท่าไหร่เพราะเขายังไม่เห็นทั้งหมดแต่เขาสามารถยืนยันได้อย่างหนึ่งว่ามูลค่าของหยกที่อยู่ข้างในนั้นมีค่ามากกว่ามูลค่าของหินหยกก้อนนี้อย่างแน่นอน พักต่ออีกสักครู่หลินเยเว่ก็ลงจากกองหินหยกเดินกลับมาที่หินหยกก้อนยักษ์ย้ายที่เพิ่งดูเสร็จด้วยท่าทางที่ดูสนใจมากทำทีเป็นสังเกตดูอย่างละเอียดเขาจำต้องทำเช่นนี้เพื่อการกระทำที่จะตามมา คนอื่นๆที่เห็นหลินเยเว่ยืนดูหินหยกที่ใหญ่ที่สุดในโรงงานก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะออกมา ใครๆก็อยากร่ำรวยในชั่วข้ามคืนและแน่นอนว่าหินหยกที่ใหญ่กว่าก็หมายถึงการทำกำไรที่มากกว่า ดังนั้นแทบทุกคนต่างเคยมาดูหินหยกก้อนนั้นแล้วคำตัดสินที่ตรงกันคือ ต้องขาดทุนแน่นอน ไอ้หนุ่มนี่มาดูหินหยกแบบนี้ไม่บ้าก็คงโดนลาแต่หัวมาแล้ว หลังจากดูเสร็จหลินเยเว่ก็โบกมือเรียกเหอโย่จ้างต่อหน้าสาธารณชน เหอโย่จ้างมองหลินเยเว่อย่างแปลกใจแล้วก็เดินเข้าไปหา ยังขาดอีกเท่าไหร่ หลินเยเว่รู้สึกว่าการพูดคุยกับเหอโย่จ้างนั้นง่ายมากไม่จำเป็นต้องพูดทั้งหมดเขาก็สามารถเข้าใจความหมายของคุณได้แต่การพูดคุยกับเขาอาจจะน่าหงุดหงิดหน่อยเพราะเขาจะพูดให้สั้นกว่าและบางครั้งหากไม่มีความเข้าใจตรงกันก็จะฟังไม่รู้เรื่องเลย เกือบ2 ตัน เหอโย่จ้างพูดอย่างเรียบเฉย เพิ่มก้อนนี้เข้าไปละนับเป็นของฉันหลินเยเว่ชี้ไปที่หินหยกก้อนยักษ์ย้ายที่อยู่ข้างๆเขา ได้ เหอโย่จ้างมองไปที่หินหยกก้อนยักษ์ย้ายอย่างเรียบเฉยพยักหน้าเบาๆโดยมีแววประหลาดใจแวบหนึ่งในดวงตา ทีนี้ก็พอแล้วหลินเยเว่ยิ้มแล้วแปะป้ายลงบนหินหยกก้อนนั้น หลินเยเว่เรียกเหอโย่จ้างมาเพื่อสร้างภาพลวงตาให้คนอื่นเห็นว่าพวกเขาเอาหินหยกก้อนใหญ่ขนาดนี้มานับรวมเพื่อทำยอดและความคิดนี้ก็เป็นจริงในทันทีที่เขาแปะป้ายลงไป แปะป้ายแล้วทุกคนมองหลินเยเว่และเหอโย่จ้างด้วยความตกตะลึง เมื่อกี้ก็มีคนโง่คนหนึ่งตอนนี้โง่สองคนแล้วสองคนนี้จะไม่เอาหินหยกก้อนใหญ่ขนาดนี้มานับรวมจริงๆใช่ไหม ดูเหมือนพวกเขาคงขี้เกียจที่จะเลือกหินหยกต่อแล้วแต่เลือกหินหยกก้อนใหญ่ขนาดนี้มานับรวมนี่มันโง่แค่ไหนกันแต่คนโง่ก็รวยมีเงินและชอบทำเรื่องโง่โง่บรรดาช่างผู้เชี่ยวชาญของหลงเล่อซวนเห็นการกระทำของหลินเยเว่ก็โล่งใจไปตามๆกัน ในที่สุดก็ไม่ต้องเลือกหินหยกต่อแล้วเอวของพวกเขาแทบจะหักอยู่แล้วตอนนี้ดีแล้วก้อนเดียวจบ อิสบรรดาช่างทั้งหมดของหลงเล่อซวนต่างก็หาที่พักผ่อนกัน หลินเยเว่มองดูกองหินหยกขนาดใหญ่ของหลงเล่อซวนที่อยู่ไกลๆด้วยความรู้สึกมากมายเขาใช้แขนศอกกระทุ้งเหอโย่จ้างเบาๆแล้วถามว่าโย่จ้างคืนเดียวใช้เงินไป400 ล้านมีความรู้สึกยังไงบ้าง ไม่มีความรู้สึก เหอโย่จ้างตอบกลับอย่างไม่มีอารมณ์ ไม่มีความรู้สึก เขาต้องมีความรู้สึกสิไม่รู้สึกเหมือนเป็นมหาเศรษฐีบ้างเหรอหลินเยเว่คิดว่าถ้าเขาใช้เงิน400 ล้านในคืนเดียวได้หลังจากนี้เขาจะไม่เห็นเงินเป็นเงินอีกต่อไปคงจะใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเมื่อซื้ออะไรก็ตาม เหอโย่จ้างหันหลังกลับไม่ตอบคำถามของหลินเยเว่หลินเยเว่รู้สึกอับอายเล็กน้อยที่โดนเมินพออารมณ์ขึ้นก็พูดอย่างจริงจังทันทีว่าโย่จ้างตอนนี้ในฐานะศิษย์อาฉันสั่งให้เธอเล่าความรู้สึกที่ใช้เงินไป400 ล้านให้ฉันฟังเดี๋ยวนี้ เหอโย่จ้างได้ยินดังนั้นก็หันกลับมามองหลินเยเว่ด้วยสายตาที่ดูถูกเหยียดหยามเล็กน้อยจากนั้นก็หันหลังเดินจากไป เมื่อเห็นท่าทีการหันหลังกลับของเหอโย่จ้างหลินเยเว่ก็รู้สึกว่าท่าทางนั้นมันโคตรจะอวดดี ให้ตายสิ กล้าดียังไงที่ไม่เห็นฉันเป็นศิษย์อา หลินเยเว่เกลียดในใจ เหอโย่จ้างไม่เห็นเขาเป็นศิษย์อาแล้วเขาก็ไม่เคยเห็นเหอโย่จ้างเป็นศิษย์หลานเหมือนกัน บางครั้งหลินเยเว่ก็รู้สึกว่าลำดับอาวุโสของคนรอบข้างเขาช่างยุ่งเหยิงเหลือเกินเขาเป็นศิษย์ของเหอช้างเหอส่วนเหอโย่จ้างและเหอหลานเยเว่เป็นหลานชายและหลานสาวของเหอช้างเหอเหอโย่จ้างเห็นเขาเป็นเพื่อนเหอหลานเยเว่เรียกเขาว่าพี่ชาย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน หลินเยเว่ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ล้างความคิดวุ่นวายออกไปอย่าไปสนใจลำดับอาวุโสเลยต่างคนต่างเรียกกันไปตามสบายเถอะปกติที่อยู่ด้วยกันก็ดีอยู่แล้วจะวุ่นวายก็ช่างมัน บทที่ 267 การตัดหินการแย่งชิงหินหยกก็ได้จบลงไปโดยพื้นฐานแล้วทว่าขั้นตอนต่อไปคือภารกิจที่หนักหนาสาหัสนั่นคือการตัดหิน หินหยกทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ที่จะขนกลับไปทั้งหมดค่าขนส่งหินหยกน้ำหนัก200 ตันนั้นก็มากเกินพอที่จะทำให้กระเป๋าฉีกแถมยังยุ่งยากอีกด้วยสู้จัดการหินหยกคุณภาพไม่ดีเหล่านั้นในพื้นที่เสียเลยจะดีกว่าขณะที่หลินเยเว่และเหอโย่จ้างกำลังเรียกคนให้ช่วยกันขนย้ายหินหยกเหล่านี้กลับไปเถ้าแก่ซ่งก็เดินเข้ามาหาด้วยรอยยิ้มท่านทั้งสองจะรีบไปไหนกัน มองไปยังเถ้าแก่ซ่งที่ดูใจดีอยู่ตรงหน้าหลินเยเว่และเหอโย่จ้างต่างรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยจากความขัดแย้งเมื่อไม่นานมานี้ดูเหมือนเถ้าแก่ซ่งไม่น่าจะเป็นคนง่ายๆแต่ตอนนี้ทำไมถึงได้ดูมีมารยาทและเป็นมิตรขนาดนี้นี่เขาเป็นพวกหน้าเนื้อใจเสือหรือเปล่าในเมื่ออีกฝ่ายยื่นรอยยิ้มมาให้พวกเราก็ไม่ควรทำหน้าบึ้งตึงตอบหลินเยเว่ยิ้มและตอบว่าพวกเรากำลังจะขนหินหยกไปโรงแปรรูปที่อยู่ใกล้ๆครับกลัวว่าโรงแปรรูปขนาดใหญ่ที่อยู่ห่างออกไปจะถูกคนอื่นจับจองหมดแล้วหลินเยเว่พูดความจริงพวกเขาต้องไปโรงแปรรูปจริงๆไม่เพียงแต่พวกเขาเท่านั้นคนอื่นๆก็ต้องไปโรงแปรรูปเพื่อผ่าหินหยกที่ไม่มีประโยชน์ออกด้วยฮ่าฮ่าหนุ่มๆก็มีไฟแบบนี้แหละดีจริงๆนะผิดกับพวกเราที่อายุมากขึ้นแล้วไม่มีชีวิตชีวาเอาเสียเลยหลินเยเว่ได้ยินดังนั้นก็รีบสวมหมวกทองคำให้คู่สนทนาอย่างคล่องแคล่วและยิ้มตอบว่า เถ้าแก่ซ่งดูไม่แพ้คนหนุ่มสาวทั่วไปเลยนะครับ พวกเรายืนนานขนาดนี้ก็เหนื่อยแล้ว แต่เถ้าแก่ซ่งยังดูมีพลังและกระฉับกระเฉงอยู่เลยทำให้พวกเราคนรุ่นหลังนับถือจริงๆครับ เถ้าแก่ซ่งหัวเราะเสียงดังเมื่อได้ยินเช่นนั้นและกล่าวว่า น้องชายหลินช่างพูดจริงๆ ได้ยินคำเรียกขานนี้หัวใจของหลินเยเว่และเหอโย่จ้างก็เต้นระรัวพวกเขาสบตากัน และในสายตาของทั้งคู่ก็มีความหมายเดียวกัน ในเมื่ออีกฝ่ายรู้ว่าเขานามสกุลหลินก็เป็นที่แน่ชัดว่าเขาได้สืบข้อมูลเกี่ยวกับพวกเขามาอย่างถี่ถ้วนแล้ว ในขณะที่พวกเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับอีกฝ่ายเลยนี่ถือว่าพวกเขาเสียเปรียบแล้ว การสบตากันของหลินเยเว่และเหอโย่จ้างอยู่ในสายตาของเถ้าแก่ซ่งทั้งหมดเขายิ้มยี่หึมและกล่าวว่า ลูกน้องของผมอบรมไม่ดีทำให้ไปล่วงเกินท่านทั้งสองเข้าผมยินดีจัดงานเลี้ยงเพื่อขอโทษไม่ทราบว่าท่านทั้งสองจะให้เกียรติแก่ผมเถ้าแก่ซ่งได้หรือไม่ จัดงานเลี้ยง จะไม่ใช่งานเลี้ยงหงเหมินนะหลินเยเว่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นจิ้งจอกเฒ่าแล้วเป็นการยากที่จะมองเห็นความคิดที่แท้จริงจากภายนอก และยังไม่สามารถฟังความจริงจากน้ำเสียงของเขาได้ดังนั้นเขาจึงหันไปมองเหอโย่จ้าง ซึ่งเหอโย่จ้างก็มองมาที่เขาพอดี ทั้งสองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันทางสายตาสุดท้ายเหอโย่จ้างก็ตอบว่า ได้รับเกียรติเช่นนี้คงต้องน้อมรับไว้ครับ ดี ขอบคุณท่านทั้งสองที่ไว้หน้าผมส่งคนนี้มากเมื่อท่านทั้งสองจัดการสินค้าชุดนี้เรียบร้อยแล้วผมจะจัดงานเลี้ยงให้ทันที เถ้าแก่ซ่งหัวเราะเสียงดังจากนั้นก็แลกนามบัตรกับเหอโย่จ้าง นามบัตรของเถ้าแก่ซ่งมีเพียงเบอร์โทรศัพท์และชื่อเท่านั้นไม่มีข้อมูลอื่นใดทำให้ไม่สามารถทราบตัวตนที่แท้จริงของอีกฝ่ายได้เลย เมื่อมองดูนามบัตรในมือของทั้งสองหลินเยเว่ก็รู้สึกว่านามบัตรเป็นของที่ดีจริงๆ จนถึงตอนนี้เขายังไม่มีนามบัตรเลยเวลาจะบันทึกเบอร์โทรศัพท์ของคนอื่นก็ต้องหยิบโทรศัพท์ออกมาพิมพ์ ซึ่งดูเหมือนเป็นการไม่ให้ความเคารพแก่คู่สนทนาเท่าไหร่ ดูท่าว่ากลับไปคงต้องทำนามบัตรแล้วกระมัง หลินเยเว่รำพึงในใจ หลังจากทักทายกันอีก2-3ประโยคเถ้าแก่ซ่งก็จากไปเมื่อเขาไปแล้วหลินเยเว่และเหอโย่จ้างก็ขนหินหยกที่บรรจุเสร็จเรียบร้อยแล้วไปยังโรงแปรรูปที่อยู่ใกล้ๆโรงแปรรูปแห่งนี้ได้จองไว้ล่วงหน้าแล้วไม่ได้เป็นไปตามที่หลินเยเว่พูดว่าจะไปหาเอาข้างหน้า หินหยก200 ตันขนย้ายกันเป็น10 ครั้งกว่าจะขนเสร็จทั้งหมดโชคดีที่โรงแปรรูปแห่งนั้นใหญ่พอสมควรสามารถรองรับหินหยกจำนวนมากขนาดนี้ได้หลินเยเว่คิดว่ามันไม่ใช่แค่โรงแปรรูปแต่เป็นโรงงานแปรรูปเสียมากกว่าเพราะพื้นที่ของมันใหญ่มากเหมือนเป็นโรงงานขนาดเล็กเลยทีเดียว เหอโย่จ้างได้จ่ายเงินค่าหินหยกพร้อมกับส่วนของหลินเยเว่ไปแม้น้ำหนักรวมจะเกิน200 ตันแต่อีกฝ่ายก็ไม่ได้ว่าอะไรที่ซื้อเกินยิ่งซื้อมากพวกเขายิ่งยินดีเหอโย่จ้างโอนเงินไปยังบัญชีหนึ่งโดยตรงเนื่องจากเขาถือว่าเป็นการสั่งจองล่วงหน้าจึงสามารถแยกจ่ายกับเฉียนเหวยโปและโจวเต๋อเซิงได้ขอแค่ยอดรวมของ3คนเกิน10 ล้านหยวนก็พอ เมื่อขนหินหยกมาถึงโรงแปรรูปแล้วหลินเยเว่เหอโย่จ้างและคนงานของหลงเล่อเซวีนก็ได้พักผ่อนเสียทียกเว้นคนที่เฝ้าหินหยกไว้ไม่กี่คนที่เหลือทั้งหมดก็กลับไปพักผ่อน วันรุ่งขึ้นหลินเยเว่นอนหลับยาวจนถึงเที่ยงวันถึงได้ตื่นเพราะเมื่อวานเขาใช้พลังจิตไปมากเกินไปแถมยังไม่ได้นอนในตอนกลางคืนแม้แต่เขาที่ฟื้นตัวได้ดีขนาดนี้ก็ยังดูเหมือนคนเพิ่งตื่นนอนอยู่ดี หลังจากกินข้าวเช้าและกลางวันรวมกันอย่างง่ายๆแล้วหลินเยเว่ก็รีบมุ่งหน้าไปยังโรงแปรรูปเมื่อเขาไปถึงโรงแปรรูปก็พบว่าคนที่ไปแย่งหินหยกในโรงงานเมื่อคืนนี้ส่วนใหญ่อยู่กันครบแล้วทำให้หลินเยเว่ต้องทึ่งในความสามารถในการฟื้นตัวของพวกเขาเมื่อลองถามดูจึงรู้ว่าตนเองเป็นพวกผิดปกติคนอื่นนอนดึกมักจะง่วงในวันถัดไปส่วนเขาคือหลับสบายในวันแรกแต่ในวันที่สองสถานะยังไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่ วันนี้หลินเยเว่ไม่ได้ตั้งใจจะผ่าหินหยกของตัวเองเขาตั้งใจว่าจะกลับไปผ่าที่หลังจากได้หมายเลขบัญชีของเหอโย่จ้างแล้วหลินเยเว่ก็โทรศัพท์โอนเงินที่ติดค้างไว้ให้หินหยก7ก้อนมีน้ำหนักรวมกว่า3ตันทำให้เขาต้องจ่ายไปมากกว่า6ล้านหยวนซึ่งต่างจากที่เขาคาดไว้มากคือจ่ายน้อยกว่าที่คิดไว้เยอะหลังจากจัดการเรื่องทั้งหมดนี้แล้วหลินเยเว่ก็เริ่มลงมือผ่าหินหยกที่แน่ใจแล้วว่าไม่สามารถทำกำไรได้ก็ถูกมอบให้คนงานของโรงแปรรูปและคนงานของโรงเลอเซวีนจัดการพวกเขาจะผ่าตรงกลางออกไปเลยถ้ามีหยกก็เก็บไว้ไม่มีก็โยนทิ้งไปส่วนก้อนที่ยังพอมีโอกาสเสี่ยงก็ให้เขาและเหอโย่จ้างจัดการวันนั้นทั้งวันพวกเขาผ่าหินหยกที่เป็นของเสียเกือบ40ตันในระหว่างนั้นก็ยังคงได้ยินเสียงอุทานว่าหยกอยู่บ่อยๆจนตอนหลังทุกคนก็เริ่มชินไปเองจากหินหยกที่ผ่าออกมาดูเหมือนว่าการเดินทางมาอิงเจียงครั้งนี้จะยังคงทำกำไรได้ส่วนจะได้กำไรมากน้อยแค่ไหนก็ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดวันที่สองก็เป็นการผ่าหินหยกอีกวันทว่าตลอดทั้งเช้ามีแค่หลินเยเว่และคนงานของโรงแปรรูปที่ช่วยกันผ่าหินหยกส่วนคนอื่นๆต่างนอนหลับสบายไม่ได้ตื่นจนกระทั่งช่วงบ่ายถึงมีคนจำนวนมากขยี้ตาเดินตามมา วันที่สองผ่าหินหยกไป30ตัน วันที่3หลินเยเว่และเหอโย่จ้างได้รับเชิญจากเถ้าแก่ซ่งให้ไปร่วมงานเลี้ยงที่โรงแรมที่หรูหราที่สุดในอิงเจียง เดิมทีพวกเขาคิดว่าจะเป็นงานเลี้ยงหงเหมินแต่เมื่อไปถึงก็โล่งใจดูเหมือนว่าอีกฝ่ายตั้งใจจะผูกมิตรกับพวกเขาจริงๆในงานเลี้ยงชายร่างใหญ่ที่เคยผลักเหอโย่จ้างก็ดื่มลงโทษตัวเอง3แก้วก่อนเพื่อแสดงความจริงใจดูเป็นคนใจกว้างสถานการณ์เป็นแบบนี้แล้วหลินเยเว่และเหอโย่จ้างก็ไม่รู้สึกอึดอัดอีกต่อไป ก่อนหน้านี้หลินเยเว่ได้โทรศัพท์หาอาจารย์เหิงเหอเพื่อถามว่าในวงการพนันหินหยกมีคนแซ่ซ่งหรือไม่หลินเยเว่ได้ทราบจากปากของเหอช้างเหอว่าเถ้าแก่ซ่งคนนี้เป็นพ่อค้าจากเจียหยางมณฑลกวางตุ้งแต่เขาเติบโตในภาคเหนือมาตั้งแต่เด็กจึงไม่มีสำเนียงหมิ่นหนานเลยคนที่ไม่รู้จะไม่เชื่อมโยงเขากับเจียหยางเลยในขณะเดียวกันหลินเยเว่ก็ได้ทราบเรื่องราวของเถ้าแก่ซ่งบางอย่างจากปากอาจารย์ของเขาเช่นกันเหอช้างเหอให้การประเมินเถ้าแก่ซ่งแบบง่ายๆคือโหดเหี้ยมแต่ก็รักพวกพ้องเขาเตือนหลินเยเว่ว่าถ้าเจออีกฝ่ายต้องปฏิบัติต่อกันด้วยความสุภาพแต่ถ้าเกิดเรื่องขึ้นจริงๆเขาก็ไม่กลัวอีกฝ่ายหลินเยเว่ฟังคำพูดของอาจารย์แล้วจึงรู้สึกว่าการตัดสินใจของเขากับเหอโย่จ้างในตอนแรกนั้นถูกต้องมากมีเพื่อนมากก็มีทางไปมากมีศัตรูมากก็มีอุปสรรคมากถ้าศัตรูคนนี้เหมือนงูพิษหรือสุนัขบ้ามันจะไม่ใช่อุปสรรคธรรมดาแต่มันคือหลุมพรางเลยทีเดียว ในงานเลี้ยงทั้งสองฝ่ายดื่มกันอย่างสนุกสนานในตอนแรกเหอโย่จ้างก็ทำเหมือนเดิมคือหลบอยู่ข้างหลังให้หลินเยเว่ดื่มแทนแต่สุดท้ายทุกคนก็ปล่อยตัวตามสบายและเริ่มดื่มกันเองสุดท้ายทั้งสี่คนก็เมาสลบไป พอตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นหลินเยเว่นึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนแล้วก็ยังรู้สึกกลัวคิดในใจว่าต่อไปถ้าดื่มกับคนภาคเหนือต้องระมัดระวังให้มากเพราะพวกเขาจริงใจและกระตือรือร้นมากเกินไปจริงๆ